การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ2ดาว โรงเรียนบ้านน้ำใสเป็นโรงเรียน1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต2ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลหลือบุอิไร อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 648 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 52 คน โดยมีนายไซดี สามะอาลี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำใส นางนัสริตาเจซอ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำใส มีหัวหน้าบริหารงาน 4 ฝ่ายงาน คือ 1. นางไซนงดอเลาะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. นางรอฮนากาเจ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 3. นางสาวฟาดิละห์แวมามุ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล และ 4. นายแวมะโอซีดาตุ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านน้ำใสตั้งอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ คนส่วนใหญ่ทำงานอาชีพเกษตรกร ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานที่ต่างแดน และรับจ้างถึง90%ไปทำงานเช้าเย็นกลับ และบางรายที่พ่อแม่ทำงานต่างแดนทำให้นักเรียนต้องอยู่กับปู่ย่าตายาย พ่อแม่แทบไม่มีเวลาอยู่กับนักเรียน ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องไม่มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม จึงเป็นที่มาของกิจกรรมยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่จะเข้ามามีส่วนช่วยพัฒนาให้นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อให้นักเรียนเกิดความรับผิดชอบ มีวินัย และรู้จักบทบาทและหน้าที่ของตนเอง รวมถึงการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณธรรมจริยธรรม แบบตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ2ดาว ดังนี้ 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ2ดาว โรงเรียนได้จัดส่งใบสมัครเพื่อประเมินคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ2ดาว โดยรายงานการจัดทำโครงงานและกิจกรรมต่างๆ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการและคุณธรรมจริยธรรม 2. โรงเรียนรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนได้ประเมินและสรุปผลการดำเนินงานโครงการเพื่อนำไปวิเคราะห์และพัฒนารูปแบบการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ1ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนจัดทำแผนการปฏิบัติงานประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ตามหลักสูตรและส่งเสริมการเรียนรู้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาการศึกษาของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยให้ครูผู้รับผิดชอบโครงการเข้าร่วมการอบรม ขยายผล แจ้งให้เพื่อนครูทราบ และมีการประชุมวางแผน เพื่อจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม และดำเนินการจัดกิจกรรมโครงงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ให้แก่คุณครูและนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม ที่ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไซดี สามะอาลี ได้กำหนดไว้ ดังนี้ น้ำใสโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นนวัตกรรมด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา พัฒนากิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมด้านการมีวินัย ความพอเพียง มีจิตอาสา และส่งเสริมนักเรียนรักการออม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กระบวนการดำเนินงานภายใต้กรอบแนวคิดขั้นตอนการพัฒนานวัตกรรม ดังนี้ N Network การสร้างภาคีเครือข่าย A Attitude การยึดหลักคุณธรรม M Management การบริหารจัดการ S Supporting การสนับสนุน A Action การปรับปรุงแก้ไขพัฒนา I Integration การสร้างองค์ความรู้ จากนวัตกรรมลงสู่การจัดโครงงานคุณธรรมทุกชั้นเรียน 5. โรงเรียนจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ ซึ่งโรงเรียนบ้านน้ำใสได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ 3 ข้อ คือ มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีความพอเพียง โดยนักเรียนอนุบาล 1 และอนุบาล 2 จัดทำโครงงานเรื่องรองเท้าหนูอยู่ไหน นักเรียนชั้นอนุบาล 3 โครงงานเรื่องเก็บของเข้าที่เพื่อสร้างระเบียบวินัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานเรื่อง ห้องเรียนน่าอยู่หนูหนูสุขใจ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานเรื่อง อนาคตสดใสด้วยการออม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานเรื่อง ห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานเรื่อง ออมวันนี้เพื่อชีวีมีสุข นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานเรื่อง วินัยดีมีที่แถว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เด็กดีมีความรับผิดชอบ 6. ครูมีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรม 1. ละหมาด ครูมีการสร้างเครือข่ายระหว่างครูในการอบรมคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยครูทั้งโรงเรียนผลัดกันอบรมคุณธรรม การจัดกิจกรรมละหมาดฟัรดูซุฮรีของทุกวัน และละหมาดสุนัตดูฮาเช้าวันศุกร์ทุกสัปดาห์ที่โรงเรียน การประชุมวางแผนการทำงานด้านต่างๆระหว่างครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน ผ่านการประชุมพบปะและประชาสัมพันธ์งานของโรงเรียนตามช่องทางต่างๆ เช่น LINE Facebook เป็นการสร้างเครือข่ายผ่านเทคโนโลยีเพื่อให้ผู้ปกครองและบุคคลภายนอกได้ติดตามและเสนอแนะในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน 7. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คุณครูมีแผนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภาษาไทย ชั่วโมงแรกของทุกวัน การจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงการสอนทั้ง 8 กลุ่มสาระ และชั่วโมงการสอนกลุ่มวิชาอิสลามศึกษา การจัดกิจกรรมการท่องจำอัลกุรอานตามซูเราะห์ที่กำหนดแต่ละช่วงชั้น 8. ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีความรู้ในการปฏิบัติโครงงาน มีใจรักในความพอเพียง และรู้จักเก็บอุปกรณ์การเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย รู้จักประหยัด ปิดไฟ ปิดพัดลม เมื่อไม่ใช้งาน มีวินัยดี วางรองเท้าเป็นระเบียบ มีจิตอาสา รู้จักการแยกขยะ รักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถังเก็บขยะ บุคลากรมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน การมาทำงานและเข้าสอนตรงต่อเวลา พูดจาสุภาพ เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ประกอบการเรียน ผู้บริหารให้ความสำคัญของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเป็นเวลา ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า พูดจาสุภาพเป็นแบบอย่างที่ดี 9. นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ชมรมตามความสนใจ และปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำใสได้จัดกิจกรรมด้านคุณธรรม ชุมนุมการอ่านอัลกุรอานกิรออะตี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีครูประจำชุมนุมคอยสอนและฝึกให้นักเรียนอ่านสัปดาห์ละ 1 คาบอย่างต่อเนื่อง 10. นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และขยายผลในโรงเรียน นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานคุณธรรมได้เต็มศักยภาพ จากการที่ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ค้นหาปัญหา สาเหตุ และวิธีการแก้ปัญหา นักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่มร่วมคิด ร่วมทำ ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การเป็นผู้นำและการเป็นผู้ตามที่ดี การประมวลผล การสรุปผลงาน การนำเสนองาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจ 11. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านน้ำใสมีการประเมินผลและนำผลการประเมินไปพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยครูจะเป็นผู้ประเมินนักเรียน แล้วนำผลการประเมินแจ้งในที่ประชุมครู เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ผลการประเมินผล เพื่อนำไปพัฒนาการดำเนินงานและนำเรียนผู้อำนวยการโรงเรียน 12. นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 ของนักเรียนทั้งหมด
โรงเรียนบ้านน้ำใสดำเนินการพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสำคัญเพื่อจะส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีความพอเพียง ซึ่งในการดำเนินการพัฒนานั้น โรงเรียนมีกระบวนการนิเทศติดตาม และประเมินผลที่ชัดเจน เป็นระเบียบ เชื่อถือได้ โดยโรงเรียนบ้านน้ำใส มีผลการประเมินพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ร้อยละ 100 โรงเรียนบ้านน้ำใส ขอจบการนำเสนอการตรวจสอบคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว ขอขอบคุณครับ